นะครับมาพูดถึง ข่าวที่กำลัง โด่งดังในตอนนี้นะครับว่า เพชรปรีชา กำลังตามหาแม่นะครับไม่เจอกันร่วม10 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพามาพูดคุยกับ ทางเสี่ยสมหมาย สกุลเมตตาซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ต้นสังกัดของเพชรปรีชาครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้พี่เสี่ยสมหมายครับเรื่องนี้พอมีข่าวไปแล้วเนี่ย ในส่วนของ เพชรปรีชาที่จะตามหาแม่ ไม่เจอกันเลยตอนนี้ทาง พลังใหม่ทางพี่สมัย ทราบข่าวแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อผมรู้ข่าวใช่ไหมเรื่องเพชรปรีชาผมก็ไม่สบายใจว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมผมให้ทีมงา
ครับ ครับผม เออ อ๋อ ครับ
นตามไปเลยนะครับว่าตามไปตาม
อืม
ตอนนี้เจอแล้วว่าอยู่ส้มุทรสาครเนี่ย
โอ สมุดครับผม
กะว่าในภายวันจันทร์
ครับ
นี่เดี๋ยวผมได้มาพบกัน
โอ้
ครับ
วันจันทร์
จะไปรับแม่เขามาเขาบอกว่าให้ไปรับ
ครับ ตอนนี้
นะ
แม่ของนักมวยก็ยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ ครับผมก็
ที่เราไปตรวจสอบมานะทีมงานไปตรวจสอบมาเจอแล้ว
ครับผม ครับ ขอในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือในการหาแม่แล้วก็หาเจอแล้วนะครับผมซึ่ง พี่เสี่ยสมหมายก็เตรียมที่จะให้แม่กับลูก เจอกัน
คิดว่าเป็นวันจันทร์ที่สนามมวยสมบัติเตมี
ครับ วันจันทร์ ครับผมโอ้เป็นข่าวดีเดี๋ยวว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับผม
เพราะว่าได้เห็นข่าวก็
ครับ
ว่าไปตรวจสอบแล้ว
ฮะ
เป็นเรื่องจริงอันนี้ก็ให้ทีมงาน
ครับ
ไปตามหาเลย
ครับในตัวนักมวยตอนนี้พอทราบอย่างครับว่าทางกลุ่มพลังใหม่ได้ไปเจอแม่แล้ว
แล้วเดี๋ยวก็คงจะทราบแล้วมั้งว่า
อ๋อครับผม
ก็คงจะทราบทีมงานคงจะบอก
ครับครับผมได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ